บริการพิเศษจากกนอ.ที่ช่วยให้คุณทำธุรกิจได้สะดวกสบายและง่ายสุดๆ จนสามารถมัดใจนักลงทุนจากทั่วโลกมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ ถ้าเราจะต้องเลือกพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมเพื่อจัดตั้งสถานประกอบการก็เหมือนการเลือกซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรครับ จะต้องมีทำเลที่ดี มีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ มีสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งบริการที่มีคุณภาพด้วย การเลือกลงทุนสร้างสถานประกอบการก็เหมือนกันนะครับ มีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากกว่า รวมไปถึงต้องติดต่อหน่วยงานหลายหน่วยงานด้วยกัน ถ้าเราไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรม ขั้นตอนในการทำธุรกิจก็จะง่ายและสะดวกมากกว่าครับ การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.มีบริการให้คำแนะนำตั้งแต่ก่อนการลงทุน ระหว่างการลงทุน ไปจนถึงหลังการลงทุน ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญในการตัดสินใจของนักลงทุนนะครับ ความคุ้มค่ารวมถึงระยะเวลาในการดำเนินการที่รวดเร็ว คือปัจจัยที่นักลงทุนมองเป็นสำคัญ และวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงบริการพิเศษจากกนอ.สำหรับผู้ที่สนใจมาลงทุนในเขตนิคมอุตสาหกรรมกันครับ อย่างแรกก็คือศูนย์บริการธุรกิจ Total Solution Center ที่ให้บริการเบ็ดเสร็จครบวงจรหรือ One Stop Service ช่วยดูแลทั้งก่อนการลงทุน ระหว่างการลงทุน และก็หลังการลงทุนครับ และในช่วงก่อนการลงทุน นักลงทุนสามารถเลือกพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมที่มีอยู่ 65 แห่งทั่วประเทศไทยใน 16 จังหวัด ทั้งนิคมอุตสาหกรรมที่กนอ.ดำเนินการเอง และนิคมอุตสาหกรรมร่วมดำเนินงาน เพื่อให้นักลงทุนสามารถเลือกทำเลได้หลากหลายตามความต้องการครับ และเมื่อนักลงทุนเลือกพื้นที่ตั้งสถานประกอบการได้แล้ว ในช่วงระหว่างการลงทุนก็จะประกอบไปด้วยการขออนุญาตต่างๆ ไปจนถึงการดำเนินกิจการครับ โดยปกติแล้วจะต้องขออนุญาตจากหลายหน่วยงานด้วยกัน แต่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมจะมีบริการสุดพิเศษอย่างที่ 2 ก็คือ การขออนุญาตใช้ที่ดินก่อสร้างและประกอบกิจการ รวมถึงการได้รับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ทางกนอ.สามารถอนุมัติอนุญาตสถานประกอบการในพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรมได้ทุกขั้นตอนจบในที่เดียวครับ และปัจจุบันครับ กนอ.ก็มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกทำได้ทั้งเรื่องการขออนุญาตทั้งหมดผ่านระบบบริการอัตโนมัติ อนุญาตผ่านทางช่องทางออนไลน์ หรือว่าระบบ EPP ก็คือ e-permission and e-privilege ครับ โดยจะใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-signature พร้อมกับ QR code เพื่อยืนยันความถูกต้อง ทั้งหมดนี้จบผ่านในแอปพลิเคชันเดียว จะเห็นได้ว่าช่วยลดขั้นตอน ลดระยะเวลาในการจัดตั้งสถานประกอบการได้เยอะเลยครับ จากบริการด้านระหว่างการลงทุน ไปดูบริการหลังการลงทุนบ้าง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ กนอ.ก็เตรียมความพร้อมด้าน Infrastructure ที่ครบครันได้มาตรฐานระดับภูมิภาค ที่ถือว่าเป็นหมัดเด็ดมัดใจนักลงทุนครับ ในเขตนิคมอุตสาหกรรมก็จะมีทั้งระบบไฟฟ้า ระบบบำบัดน้ำเสีย ถนน ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบการสื่อสาร ไปจนถึงเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง 5G มาใช้พัฒนาและยกระดับคุณภาพของอุตสาหกรรมไทย ซึ่งกนอ.ก็จะเน้นใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งอัจฉริยะหรือ Smart Logistics ระบบบิลออนไลน์หรือ Smart Bill รวมไปถึงระบบจัดการสิ่งปฏิกูล และวัสดุที่ไม่ได้ใช้แล้วหรือ Smart Waste เป็นต้น และทั้งหมดนี้ก็คือบริการสำคัญจากกนอ.ที่มัดใจนักลงทุนจากทั่วโลก ให้เข้ามาตั้งสถานประกอบการในเขตนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งกนอ.ให้ความสำคัญกับการวางโครงสร้างสาธารณูปโภค สาธารณูปการในเขตนิคมอุตสาหกรรม นอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนา digital service อย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการในเขตนิคมอุตสาหกรรม ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกนอ.ด้วย และถ้าใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมด้านบริการสุดพิเศษจากกนอ.สามารถเข้าไปดูได้จากเว็บไซต์จากลิงก์ด้านล่างนี้ หรือสแกน QR Code จากหน้าจอได้เลยครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆจากกนอ.ได้ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ